ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ครัวดินศิลปะค่ะ
ครัวดินศิลปะนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อนเป็นร้านอาหารแบบไหนเอ
เป็นร้านอาหาร เออ เป็น่ร้านอาหารแบบสไตล์แบบ
ย
สไตล์พื้นบ้านอะของที่นี่นะคะ
อืม
คือแบบวิวเขาสวยมากนะคะ ถ้ามากลางคืนน่าจะสวยกว่านี้มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในร้านกันนะคะ
ทีนี้เราไปดูภายในร้านนะครับเพื่อน นี่นะครับเราก็อยู่ที่ร้านอาหารครัวดินศิลป์นะครับเพื่อน
อะไรกุ้งทอด
ให้พ่อนั่งไหน
ทอด
โอเค
อะไรนะ เอาเปลี่ยนจากไก่เป็นกุ้ง ไก่อ้อไก่ทอดหนูสั่งแล้วเนาะเมื่อกี้ปีกไก่ทอดหนูได้สั่งเนาะ
เราอยู่ที่ไหนพี่วี เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เอาด้วยเหรอคะ
เอาด้วย
ครัวอะไร
ด้วย
ครัวดินศิลปะนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะเพื่อนนี่ก็จะเป็นเมนู
อ่า พี่ทวนรายการก่อน
ตอนนี้มีปลาเป็นของทอดมาเลยเป็นปลาลากกล้วย่คั่วพริกเกลือค่ะเป็นฟรายเมี่ยงปลากระพงแล้วกุ้งทอดแล้วมีปีกไก่ทอด
อาหารนะครับ นี นี่นะครับ
เอา
อืม
หรือว่าเอาปลาลากกล้วยออก
เอาปลาลากกล้วยออกเอาปีกไก่
ตอนนี้เขาก็จะมีคาเฟ่อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนนี่ นะครับ เป็น คาเฟ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับอาหารขนมหวานบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากนะครับ ตอนนี้ถ้าน่าจะเป็นบรรยากาศช่วงเวลากลางคืนนะครับแล้วก็ สามารถนั่งได้นะครับนี่เขาก็จะเป็นแบบสไตล์ที่เป็นงานศิลปะงานอาร์ตนะครับ ได้เลยนะครับ อืมเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอาไว้ทำไฮไลท์ ไปไหน ครับให้เพื่อนดูตรงนี้มา มันร้อนแล้ว อืมไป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  พี่แบมพาเพื่อนไปแล้วไปทางไหนก่อนพี่บีมา
นี่ข้างบนเขาจะแต่งเป็นแบบสไตล์
นี่นะครับเขาจะเป็นลักษณะ
สวนผึ้งเลย นะคะจะมีงานศิลปะ ข้างล่าง
ไหนไปดูคาเฟ่เตาฟืนหน่อยพี่บี พาเพื่อนไปดูข้างล่างหน่อยสิ
ไปดูคาเฟ่เตาฟืน
ไป เดี๋ยวค่อยขึ้นมานั่งข้างบนกันเนาะนะครับ อืม
กลางวันมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะอากาศก็แบบกำลังดีเนาะ
อืม
นี่มีแบบเมนูให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ
นี่นะครับเพื่อนๆก็ทั่วไปนะครับ
มีกาแฟดริปเนาะ
อืม ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์อาร์ตนะครับอืม นี่นะครับบรรยากาศด้านล่างนะครับ ไปลงไปแล้วลงไปก่อน อ่าลงไปข้างล่างก่อนแป๊บนึง อืม ไป อืมนี่นะ บรรยากาศข้างล่าง
โซนแต่ตอนนี้คือย้ายไปเป็นบาร์ด้านบนข้างล่างก็มุมสวยมากคือเป็นงานศิลปะเยอะมากๆนะคะ
อืม
นู่นไปดูงานศิลปะ
นี่นะครับดู เตาฟืนแบบใหม่นะครับใช้ มีกระแสด้านในด้วยนะครับเราเป็นกะลานะเพื่อนๆนี่ อ่ะก็จะเป็นพวกงานอาร์ตศิลปะ อู้สวยมาก สวยไหมพี่
มามาดูตรงนี้ดิจะมาถ่ายตรงนี้แม่ถ่ายให้
นี่ พี่บีพาเพื่อนไปดูด้านใน นี่นะครับ
มันจะตรงนี้จักรยาน หนึ่งสอง
ถ่ายไหม
อ่ะ
หืม น่ากลัวยังไง หืม นี่แล้วเราด้านนอกเป็นไง นะครับด้านนอกก็จะเป็นนี่ นะครับบันไดที่จะขึ้นไปด้านบนได้เนาะ ไปพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า นี่คืออะไร เป็นเหมือนเถาวัลย์ไหม นะครับนี่เนี่ยเถาวัลย์เถาวัลย์ หืม อืม เหมือนเถาวัลย์ ไปขึ้นไปข้างบนพาเพื่อนไปดูข้างบนก่อน จะขึ้นทางไหนดี นี่นะครับตรงนี้ก็ขึ้นได้ อ่าเปลี่ยนทางมั่งนะครับเรามาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนอ่าไป คันไหม
ยังไง
เหนื่อยนะ เห็นไหมเราต้องวิ่งออกกำลังกายกับพ่อแล้ว ชิบ เราก็ถึงที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูเมนูอาหารกันนะครับตอนนี้ก็จะเป็นนะครับเมนูมาใหม่นะครับสองอันจะเป็นกุ้งกับ กับอะไร
กับไก่
อ่ะพี่แอมลองชิมให้เพื่อนดูหน่อยสิ ชอบไก่แม่ตัวเองอ่ะ เล่าให้เพื่อนฟังดูว่ารสชาติเป็นยังไง หืม ยังไม่ได้กินเลยแล้วอร่อยเหรอ
อร่อยไหมคะ
เป็นไง เขาทอดเป็นไงบ้าง จริงบอก
กรอบกำลังพอดีดูกระเทียีมดูเนื้อกระเทียม
อ่ะพี่บ ไหนตัวกินกุ้ง เอาเลยให้เพื่อนดูซิ อ่ะ
อร่อยไหม
ชอบกินกุ้งเลย
มีน้ำจิ้มด้วยนะ
นี่ไงน้ำจิ้ม นี่อะไร
น้ำจิ้มซอสมะขามปะ
เออมะขามน่าจะเป็นซอสมะขาม นะ ซอสมะขามกับซอสมะเขือเทศ
ชอบแบบว่าที่เนี่ยจัดจานได้สวยมาก
นะพี่บี
อร่อยไหม
ไก่เขาจะทอดแบบแห้งดีนะ
แล้วก็มีกระเทียมเนี่ยดูกระเทียม กระเทียมแบบ
นี่เป็นน้ำจิ้มนะ
ปกติร้านอื่นอาจจะทอดแบบอันเนี้ยคุมเยอะกว่านี้
อืม
อืม
จัดจานสวยมากนะที่เนี่ย
แกะให้หนูหน่อย
แป๊บหนึ่งค่ะจัดจานสวยมาก
อืม
ไม่ต้องแกะ
เขาแกะมาแล้ว
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
แกะมาแล้วเด็ดแค่นี้ออก
โอเค
คือหัวแกะมาแล้ว อ่ะ นี่อ่ะ ลงไป
ไหน อร่อยไหม
จิ้มมันจิ้มเหรอรสชาติเป็นไง
น้องแบมจิ้มซอสน้องแบมอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมคะ
อืมเรากินก่อนครับเอาตั้งมันก็ได้จบคลิปเลย
ตั้งตรงไหน
บนโต๊ะได้ไหม
ไม่ได้อ่ะอ่ะอ่ะนี่อย่างนี้เลย มาแล้วเมี่ยงปลา ค่ะ
อืม เอา มา นี่ครับผมก็จะมาเป็น
อันนี้เป็น signature ของที่ใช่ เมี่ยงปลากระพงสองแผ่นดิน
เมี่ยงปลากระพงนะครับเพื่อน ตัวนี้นะครับ
ตามไปนู่นเลย
ดูนะครับ ฐานเขาก็เหมือนรูปปลาหรือเปล่าหรือรูปอะไรเนี่ยนะครับไม้เขา
ใช่ที่ปลากระพงสองแผ่นดิน
อ่ะนะครับ
เราจะมาลองชิมกันนะคะอ่ะเดี๋ยวอังจะชิมให้
อ้าวลองชิมดูสิ
ลองชิมกินยังไงอ่ะ
พี่แบมลองชิมเพื่อนๆดูหน่อยแล้ว
กินยังไงอ่ะ
ต้มกะทิผักกูด
ค่ะ
เออต้องเอาใบนั่นแหละ
ต้องเอาใบนี้เหรอ
มามาห่อ
ห่อ
อันนี้น่าจะผักกูดนั่นแหละใช่ไหม
ใช่โอ้
เออ
อันนี้อะไรครับ
น่ากินมาก
อุ้ยหอมหอมเพื่อนหอม
ไอ้ต้มกะทิอะไรผักกูดผักกูด
หอมมากหอมมาก พี่บีนั่งนี้ไหม อืมทำไม พอจะได้ถ่ายเห็นหมดเลย เนาะ นะ
พี่มานั่งตรงนี้
ขออนุญาตใช้มือนะเพื่อนนี่นะครับอันนี้เป็นอะไร หอมมากนะครับนี่เขาก็จะมี นะครับเนื้อปลาใช่ไหมนี่นะครับตักเข้ามาใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่ทุกอย่างได้เลย นี่นี่นี่มีอันนี้ด้วยนี่
นี่อะไร
อ่ะเป็นสูตรเครื่องของสูตรของทาง
ไปเครื่องเครื่องเครื่อง
เครื่องเขานะครับ
ร้าน มาเลย
คืออะไรอ่ะ
มะม่วง
ก็แข็ง
ยำ
น่ากินมาก
มีหอมนี่พริก
มีน้ำให้เลือกสองอย่าง
นี่อะไร
มะม่วงปะ มะม่วงใช่ไหม
น่าจะ น่าจะกระเทียมไม่กระเทียมครับอันนี้
อ๋อ
น้ำมันอันนี้คือ
งา
ข้าวมะมะพร้าว
อ๋อมะพร้าว
นี่คือผัก
นี่ผักกูด
นี่นะครับนี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมีสอง
ราดใส่ซองกันเลย
ใส่สองอันเลย
ซองกันเลยนะครับ ห่อนิดหนึ่งห่อนิดหนึ่ง
ใหญ่มาก อ่ะ อร่อยไหม
อืม
เป็นสมพอเป็น signature ใช่ไหม
คือมันได้ทุกรสชาติ
เออ
คือเค็มเปรี้ยวหวานได้หมดเลย ลงตัว
เออ เป็นเมนูแนะนำจริงๆเนาะ
นะครับมัน จริงๆ ต้องโดน
โอเค อ่ะเดี๋ยวไปไปอย่างอื่นไหม
โอเคเลย อ่ะ นี่มาดูตัว อืมหอมสุดๆเลยเพื่อน
อันนี้อะไรนะ ผักอะไรนะ
กะทิ
ผักกูด
ผักกูด
ผักกูดกะทิ
เออกุ้ง
กุ้งนะครับ พี่บีชอบกินกุ้งใช่ไหม เดี๋ยวให้พี่บีรีวิวดีกว่า
จานนี้ร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะคะ
ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
เรากินกุ้งทอด
ร้อยห้าสิบบาท
เรากินกุ้งทอด
เอออร่อยอร่อยอร่อยครับเพื่อนๆอร่อยเลย นี่ คือแบบ
เดี๋ยวให้ดูใกล้
มัน มันจะไม่หวานเป็นน้ำที่หอมหอมด้วยกะทิอยู่แล้ว
ๆเออแล้วก็หอมผักกูด
นะครับ หอมผักกูดด้วย โอเคเลย
โอเค
นะ เอา
เป็นการลองกิน
มาแล้ว อ่ะ
อร่อยค่ะ
เราก็หักอ่ะ
มีแต่ผัก ค่ะ แล้วก็ครบแล้วค่ะ
ยังไง ไหน เคี้ยวเคี้ยวอ่า
อ่ะเอาปากกว้าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออเดี๋ยว
อ่า
เอาปากกว้าง กินได้ไหมคะ ใหญ่เกินไปเหรอคะ
มันใหญ่เกินไปต้อง
อ๋อใหญ่เกินไป ใหญ่เกินไป
วาย
ต้องเด็ดไอ้ปลาออก
ใหญ่เกินไป โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ปิดไปเลยปิด
ตกลงยังไง
กินไม่ได้
เอานะครับเดี๋ยวเราจะรับประทานก่อนนะเพื่อนหากชอบคลิปนี้นะครับสามารถมา รับประทานได้ที่ร้าน
ครัวดิน
ครัวดินศิลปะ
ครัวดินศิลปะนะครับแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
แฟมิ
แบมบีแฟมิลี่ด้วยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย